สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสานจะโชว์ฝีมือทำอาหารบ่าวเหนือกินอย่างไรสาวอีสาน
สุกี้แห้ง
สุกี้แห้งครับ สุกี้แห้งเพราะว่าสาวอีสานทำบ่อยแล้วแต่บ่ได้ถ่ายคลิป แต่บ่าวเหนือว่า
แต่อาจสิบ่คือคนอื่นเฮ็ดเด้เนาะ
ติบ่คือบ่เหมือนเขาติ
เอออาจสิบ่คือกัน
อันนี้ อ๋ออันนี้ก็อาจจะเหมือนว่าเป็นสูตรของสาวอีสานทำบ่าวเหนือกินตลอด
เขาบ่ใส่น้ำมันพืช
อืม
เอาแบบง่ายๆอืม
อ๋อสาวอีสานใส่น้ำมันพืช อันนี้วัตถุดิบหมดเลยแม่นบ่
อืม
ก็มีเนื้อหมู
อืมเนื้อหมู
ถ้ามีกุ้งมีหยังก็มันเป็นหยังเนาะ
ใส่แต่หมูก็ได้
อ๋อแต่วันนี้บ่าวเหนือซื้อกุ้งมาเป็นกล่องนะสาวอีสานมาไว้กินตำก็มีเนื้อหมูครับ ไข่ปลาหมึก อันนี้อย่างก็หมูยอ
มันบ่มีลูกชิ้นเอาแล้ว
โอ้สาวอีสานมีลูกชิ้นครับแล้วใส่หมูยอ
อืม
แล้วก็กุ้งถ้ามีกุ้งก็เป็นอย่างละสาวอีสานเนาะแล้วก็วุ้นครับวุ้นเส้นเอาแช่น้ำ
แช่น้ำร้อน
อ๋อแช่น้ำร้อน
แช่น้ำซื่อๆก็ได้
แช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำมาได้ก็ได้เนาะ
เออแต่ถ้าผู้ใดมีวุ้นสำเร็จก็เอาวุ้นสำเร็จเลย
แล้วก็ผักครับผักบ้านเขาก็ผักกาดขาวเนี่ยเนาะ
อืม
ผักกาดขาวครับ
มี
ต้นหอมผักชี
ก็ได้ใส่คะน้าใส่หยังก็ได้เนาะ
เห็ดเข็ม
แต่ของเขาบ่มีผักขึ้นฉ่าย
โอ้บะ
ขึ้นฉ่ายบ่มี
สาวอีสานมีผักขึ้นฉ่ายครับ
เออ
แล้วก็นี่ก็น้ำจิ้มสุกี้นะ
อืมเขาบ่ได้เฮ็ดเขาซื้อ
สำเร็จ
แบบสำเร็จมาเลยมื้อลุงค่อยสิเฮ็ดน้ำจิ้มสุกี้เนาะ
เนาะปล่อยหมดตัวเขามีหลายคน
อืม เออเขามีอยู่ <laughs> ตอนนี้มันทันได้เฮ็ด
น้ำจิ้มสุกี้น้ำปลาซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำบ้าติ
อย่างนี้
ซอสหอยนางรม
โอ้ซอสหอยนางรมขอโทษครับขอโทษเบาหน่อย
เมาเราแต่พอได้กินแล้ว เห็นแต่ขวดมันก็เมาแล้ว
เห็นแต่ขวดแต่สาวโอ้สาวอีสานเอาเหล้าเบาเหนือมาพร้อม
เออ
อ๋อใส่
หมักเนื้อ
โอ้ใส่นี่พร้อม
ใส่เหล้าพร้อม
อ๋อเดี๋ยวไหลไหมนะครับ น้ำจิ้มสุกี้น้ำปลาซอสหอยนางรม
อืม
เนี่ยครับน้ำมันหอยนั่นแหละไปเนาะ
น้ำมันหอย
ผงชูรสน้ำตาล แล้วก็เหล้านิดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูใส่สารใส่เหล้าเพื่ออย่างเนาะเดี๋ยวดูนะครับ แล้วก็น้ำหอมดอง อันนี้ก็เต้าหู้ยี่แม่นบ่
อืม
เต้าหู้ยี่ครับ มาดูวิธีการทำขั้นตอนแรกนะสาวอีสาน
อันนี้น้ำซุปเขาต้มไว้ต่างหากแล้ว น้ำซุปนะ
อ๋อ
เอาที่รสชาติที่เขามักน้ำซุปอ่ะ
ก็คือต้องมีน้ำซุป
อืมเพราะว่าเขาไม่ใช่น้ำมันพืช
โอ้สาวอีสานใส่น้ำมันพืช
เออเขาเสียวน้ำซุปเทนเอา
น้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ดิ
เออก็คือน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำ
อ๋อน้ำสต๊อกนั่นน่ะ
น้ำสต๊อกล่ะ
มา
ไม่อยากว่าน้ำสต๊อกนะคือดัดจริตพด
โอ้ก็น้ำถ้าเป็นบ้านนอกก็น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ตัวแม่นบ่ล่ะ
นี่ก็ใช้ชูรสหน่อยเดียวเพราะว่าน้ำซุปเขา
อันนี้อย่างก่อนขั้นตอนแรก
หมักเนื้อหมู
หมักเนื้อหมูทิ้งไว้
หมักเนื้อหมูทิ้งไว้
สักกี่นาที10 นาที
แล้วแต่ถ้าเขาอยากให้มันกลมกล่อมกับหมักไว้โดนๆก็ได้
อ๋อก็ยังต่ำกว่าสัก10 นาทีเนาะ
เต้าหู้ยี้
อ๋อ ผงชูรส น้ำตาล เต้าหู้ยี้ อันนี้คือการหมัก เอา สุกี้เขาก็ต้องหมักแบบนี้ทุกครั้งเลยบ่
แล้วแต่
อ๋อ แล้วแต่ภาค
บางคนก็บ่ใส่เต้าหู้ยี้เด้
เอ๊ะ บ่าวเหนือเคยกินกับหลาน
ใส่บ่
ใส่อยู่นะ ใส่ฮอดโซดาพุ้นเด้ แม่นบ่
ถ้ามีไวน์ก็ใส่ไวน์ ถ้ามีโซดาก็ใส่โซดา อ๋อ ถ้ามีสไปรท์ก็ใส่สไปรท์ แล้วแต่ความถนัด
เอาแล้วสาวอีสานเลย
แต่เฮามีเหล้า ใส่เหล้า ใส่เหล้าขาว
เนี่ย นั่น แต่ว่ามันเปลืองเหล้า
แต่ถ้าเฮามี แต่ถ้าผู้ใดเพิ่นรวยเพิ่นก็ใส่บรั่นดี ใส่ไวน์พุ้นเด้ แต่เฮาบ่มี บ่าวเหนือมักเหล้าน่ะนะ ก็เลยหมักเหล้าเลย
<laughs>
เมาแต่พอได้กินสุกี้แล้ว
มันเปลืองเหล้าตัวเนาะ
ซอสหอย
อ๋อ ต้องน้ำตาล ผงชูรส เต้าหู้ยี้ แล้วก็เหล้าหรือไวน์อย่างก็ได้เนาะ หน่อยนึง
ใส่หน่อยนึงให้มันเป็นกลิ่น
อ๋อ
ถ้าเฮาใส่เหล้านะมันสิเป็นกลิ่นแล้วมันก็สิเพิ่ม มันสิออกเปรี้ยวๆ รสชาติแซ่บเด้
ให้เนื้อมันนุ่ม แล้วซอสไอ้น้ำมันหอย หรือซอสหอยนางรม
ไข่
แล้วก็เอาไข่ครับ
ตอกไข่ใส่
ใส่กี่หน่วย
หน่วยเดียวก่อน
ใส่หน่วยเดียวก่อน วันนี้จะทำแห้งให้บ่าวเหนือกิน
มื้อนี้เฮ็ดแห้ง
อ๋อ วันนี้ทำแห้ง
อันหยังก็ อ้ายมักอันหยังก็
นะ
มักกินเหล้าหลายบ่
เป็นหยัง
ถ้ามักกินเหล้าหลายก็ใส่เหล้าอีกหน่อยนึงก็ได้
บ่ละ เดี๋ยวกินเนาะ
ถ้าอันหยังก็ ถ้าครอบครัวใดมีเด็กน้อยก็บ่ต้องใส่ดอกเด้อจ้าเหล้า แต่อันนี้สำหรับคนใหญ่ แนะนำใส่เหล้า มันสิเฮ็ดให้เนื้อนุ่ม แล้วมันก็สิได้กลิ่นหอมเหล้าพร้อมเด้ มันสิแซ่บ
เหมือนอาหารจีนเนี่ย
คนเกาหลีก็คือกันเนาะ เฮ็ดให้กินใส่เหล้าขาวตลอดเนาะ
ใช้เหล้านี่แหละ แต่เป็นขวด เป็นขวดพลาสติก
เอาหมักเนื้อทิ้งไว้
มันใหม่ๆ มักได้เหล้าเนี่ย เดี๋ยวนี้มันอยู่โดนอยู่ตั้งนาน หรือว่าจังใดอยู่ มันลื่นคอ
เนื้อเนี่ยเฮาหมักใส่ไข่ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่ซอสหอย แล้วก็ใส่เต้าหู้ยี้
อ๋อ แล้วก็หมักไว้
เออ กินสุกี้ก็สิเพิ่มโปรตีนได้จากเต้าหู้ยี้นี่นำ <laughs> เอาอีหลีเด้ ได้กินถั่วเหลืองไปในตัว หมักทิ้งไว้ก่อนประมาณจาก 10 นาที 15 นาทีก็ได้ ถ้าบ่มีเวลาก็แป๊บเดียวก็ได้
สัก 5 นาทีก็ได้เนาะ เนาะ
เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งขั้นตอนการเฮ็ดว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ นี่แหละครับ จะเฮาหมักเนื้อไว้ประมาณ 15 หรือ 20 นาทีเนาะ สาวอีสานเนาะ สาวอีสานไปอาบน้ำเลยแล้ว อย่างสวยเลย
บ่ลืมเก่าดอก คนบ่เก่าก็คือเก่าละ ที่สวยมาแต่ไส
แล้วสาวอีสานก็เอาน้ำซุป น้ำซุปคือน้ำ เหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะ ครับ เหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยว
เอารสชาติที่เฮามัก
เออ น้ำซุป ซุปอย่างก็ได้ ซุปไก่ น้ำต้มอย่างก็ได้เนาะ เอามาใส่นี่เลย
ที่ไก่ที่หมูที่หยังก็ได้ เออ
บ่ต้องใส่น้ำมัน
เฮาบ่ใส่น้ำมัน
โอ้ กลัวอ้วน
บ่ ความดัน
ความดัน
ความดัน กินมันหลายบ่ได้
สาวอีสานปวดหัววันเดียวครับ เฒ่าแก่พาไปตรวจโรงพยาบาลเนาะ
โอ้
ความดันขึ้น
ได้กินยา
เลยได้กินยาครับ แต่ความดันก็ปกติอะ ทุกวันนี้ไปตรวจทุกเดือน ทุกเดือน ปกติทุกเดือน
ปกติ แต่เขาบ่ให้เซากินยา
เพราะ
ใส่เนื้อที่เฮาหมักไว้ว่าหั่น
อ๋อ เนื้อที่หมักเหล้าหมัก ใส่เนื้อลงไปเลย
เปื้อน ใส่เนื้อลงไปก่อนอันดับแรก
ใส่เนื้อลงไป เอากุ้งนี่ กุ้งนี่ใส่เป็นตัวเลยเนาะ
ใส่เป็นตัวเลย อ้ายมักเป็นตัว
โอ้ แม่นอยู่
เดี๋ยวให้รอให้หมูสุกจักหน่อยก่อน อันนี้น้ำซุปว่างหั่นเฮาบ่ได้ใส่น้ำหอมดอง เฮาสิเอามาใส่หม่องนี้
อ๋อ ใส่
ใส่หม่องนี้ ใส่หน่อยเดียวก็พอ
ดูวิธีการทำเนี่ยนะครับ มา สาวอีสานอยู่แล้วพี่ เดี๋ยวสาวอีสานจะด่าบ่าวเหนืออ่ะ
แม่นอยู่
เพราะมากวนมือ
อันหยังก็ อันนี้เฮาก็ใส่หน่อยเดียวหน่อยเดียว เพราะว่าเฮาใส่หมักไปแล้วว่าหั่นนะ ชูรสกับน้ำตาลนะ ใส่ไปก่อน
อยู่ที่การเฮาปรุง
อยู่ที่เฮาปรุง
เปิดขึ้นตู้ดูการบ่
เปิดเลยก็ได้
ถ้าเป็นหน้าฮ้อนยังแฟนเนาะ เพราะว่าหน้าฮ้อนมันอันนี้
อันหยัง
หน้าฮ้อนมันหยังก็
เปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่าง แต่หน้าหนาวนี่เปิดหน้าต่างบ่ได้ครับ หนาวหนาว
พริกไทย
พริกไทย
เพิ่มความหอมหน่อยนึง มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ต้องใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
สำหรับคนใช้ชีวิต
เอาที่เฮามีแหละ
เอาวัตถุดิบที่เฮามี
เอาง่ายๆ
ก็บ่ต้องเลียนแบบของสาวอีสานเลยนะ บ่ต้องเลียนแบบนะครับ
เอาแบบคร่าวๆๆ
เอาแบบคร่าว
อันนี้เฮาเอาวัตถุดิบที่เฮามีคือกัน เฮาก็ยังบ่มีขึ้นฉ่าย เฮาก็ยังเฮ็ดได้แม่นบ่
ก็คือ อย่างเดียวก็คือ อย่าขาดวุ้นเส้นแม่นบ่
แม่นอยู่ ถ้าบ่มีวุ้นเส้นก็ใส่เส้นมาม่าเส้นหมี่เอา สุกี้เส้นมาม่าเส้นหมี่ว่าซั่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ
ถ้าทำสุกี้ต้องมีวุ้นเส้นครับ ถ้ามีวุ้นเส้นก็บ่แม่นสุกี้
อันนี้หมู หมูเฮาก็ใกล้สุกแล้ว แต่ถ้าผู้ใดอยากให้มันออกสีชมพูหลายก็ใส่อันหยังก็
เต้าหู้ยี้
ใส่เต้าหู้ยี้หลายๆ ก็ได้
บ่ ส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ ส่ำนี้ประหยัดพร้อมเพลง
ถูกต้อง แล้วก็กุ้งลงไปเลย เทลงเลยสาวอีสาน
ไอ้ใส่ตัวของไอ้
อ้าว พอละ เอา
เปลืองไอ้อะ
โอ้โห สาวอีสาน เดี๋ยว ผ่านจากคลิปนี้ไปจะมีสุกี้น้ำให้บ่าวเหนือได้กินอยู่บ่
เอา อ้ายอยากบ่ซั่น
อยากแล้ว อยากให้สาวอีสานถ่ายคลิปให้ดูนั่นแหละ
ถ้าอยากเฮาก็เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดกินตลอดอยู่แล้ว
นั่นแหละครับ บ่าวเหนือ
วุ้นเส้นก็มีตลอด ซื้อรถไถไว้ตลอดวุ้นเส้น
แล้วบ่าวเหนืออยากถ่ายคลิปให้พี่ได้ดูนะ สุกี้น้ำมาทำแบบกันนี่บ่
ก็คือกันนี่ละ
อ๋อ แค่เติมน้ำ
เติมน้ำ
โอ้ มาถ่ายไว้แล้วเนาะ เขาได้คลิปเนาะ
ปลาหมึก
ใส่
ปลาหมึกก็ใส่ทีหลังหมู่
คือหลายแท้
พูดแล้ว ว่าคือหลายแท้จ้ะ แต่สิว่าอ้ายสิอิ่มบ่ สิว่า
ตะกี้น่าจะเอาผัดลงกัน แล้วก็แยกออกไว้ทำพรุ่งนี้ แม่นบ่
อันไหน
นี่เหรอ ให้แยกได้บ่
เอาไว้หยังทำพรุ่งนี้
อันนี้คือกินมื้อนี้มื้อเดียวเลยเนาะ
เออ ของอ้ายเหรอ
อ๋อ โอ้ คืออ้วนติ
โอ้ย ว่าคือหลายเลย หมูยอ
แล้วถ้วยกะละมังอ้ายเตรียมมาแล้วบ่
อ้ายใส่กะละมังหรือใส่จาน
กะละมังพู้นแล้ว อันนี้ถ้าจานก็เต็มจานแล้ว ยังบ่ทันได้ใส่วุ้นเส้นเนาะ
เอ้า
แม่นบ่ล่ะ โอ้ ได้อ้ายพี่
ใส่หมูยอ
แล้วก็ใส่อย่างอีก ดูตามคลิปไปเลยนะครับ
ก่อนเฮาสิใส่หยังอะ ก่อนเฮาสิใส่ผักใส่หยัง เฮาใส่นี่น้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้ ถ้ามีเดี๋ยวต่อไปสาวอีสานจะถ่ายคลิป
เฮ็ดน้ำจิ้มอยู่
น้ำจิ้มเนาะ
แต่ตอนนี้ของเฮามันมีอยู่ เฮาซื้อไว้
พี่ๆ
มาเข้มข้นบ่
พอละ พอละ เปลือง มันแพง
<laughs>
ใส่ ใส่ เอา ถ้ามันเผ็ด เอาใส่พริกป่นได้บ่
ใส่ได้ ถ้าเฮาไปปรุงในร้านก๋วยเตี๋ยว เฮาก็ยังใส่
อ๋อ
อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล บ่เกี่ยวกันดอก
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาที่ไหนเขาก็ใส่น้ำจิ้มเขาหลาย มันแพงเนาะ
แพง
เนี่ย
อ้ายอะ ชิม
ชิมดิ
หนูลองยา
มันก็แซ่บแล้วเนาะ มันนัวมัน มีเหล้าพร้อมไหม นี่มีเหล้าพร้อม
เมาแต่พอได้กินพุ้นเหรอ <laughs> กินมันอะ
โอ้
แซ่บหลายไอ้สิว่า
มันอร่อย สาวอีสานนี่จะใส่เป๊ะๆ เลยครับผม บ่แม่นว่า
ยกเมียของ
บ่แม่นชมเมียเจ้าของนะ อันนี้อร่อย
ไข่นะอ้ายพอบ่
พอแล้ว พอแล้ว นัวแล้ว
ไข่เพิ่นหมักอันนี้มาแล้ว ลางคนเพิ่นก็ตีไข่ใส่นี่อีกนี่
พอแล้ว พอแล้ว
อ้ายบอก อ้ายพอแล้ว
พอแล้ว
ถ้าผู้ใดมักไข่หลายก็ตีไข่ใส่หม่องมุมหม่องหยังนี่ ตีไข่ให้มันแตกนำก็ได้เลยจ้ะ ในของบ่าวเหนือพอแล้ว
เอาใส่ไข่ได้อีกดิ
อ๋อ ใช่บ่
แพงบ่ไข่เขาซื้อมา
โอ้ย แพงก็แพงโลด เฮ็ดงานเหนื่อย เอา
อ้าว ใส่ไข่อีก
ใส่ไข่
เอาใส่ไข่เหมือนไข่ดาวเนี่ย
เหมือนกับไอ้แกงไข่นี่แหละ
อ๋อ โอ้ โอ้ ภาคอีสานมีแกงไข่บ่ ได้บ่าวเหนือทำกับข้าวแกงไข่กินบ่ พี่ๆ คนไหนที่บ่เคยกินแกงไข่
เออ
คนเหนืออาจจะบ่เคยกินซ้ำ เพราะว่าบ่าวเหนือ
เคย อาหารเร่งด่วน
อาหาร หรือว่าอาหารคนจนหรือไหม
เออ
แกงไข่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเหนือจะทำให้ง่ายๆ เดี๋ยวผู้พี่เขาเห็นก็ อ๋อ อีกละ คำว่าอ๋อ ตั๋วอ่างมาเลย แต่อร่อยนะเนาะ สาวอีสานเนาะ
ผักหลายบ่
นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่าบ่กินผัก
แนะนำเลยเนาะ บ้านเฮาทุกวันนี้เฮาบ่จำเป็นต้องมีเขียงกับมีดเนาะ
เออ ใช้กรรไกร
ใช้กรรไกรเลยจ้ะ กรรไกรสำหรับเฮ็ดให้กินต่างหาก
ก็บ่แม่นดัดจริตนะครับ แต่พอได้ความรู้ที่อยู่เกาหลีเนาะ ถ้าเป็นว่าเฮาใช้เขียง
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย
ต่อไปเฮาไปอยู่บ้านเฮาก็สิใช้จังซี่ล่ะเนาะ
ถ้ามันแพงก็บ่ต้องใช้อะเนาะ
โอ้ย กรรไกรก็ละ 15 บาทก็สิมีอยู่ดอก
อ๋อ
นี่ก็ผัด เพราะว่าผักอันนี้มันสุกยากก็หมู่ใส่ไว้ก่อนหมู่เลย เห็ด
แล้วก็เห็ดเข็ม
อ้ายใส่หลายบ่
หน่อยๆ พอ เอาแบ่งน่ะเนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชี
เออ ต้นหอมก่อน
อ๋อ คือถ้ามีขึ้นฉ่ายก็ใส่ขึ้นฉ่าย
เออ ถ้ามีขึ้นฉ่ายก็ใส่ขึ้นฉ่าย แต่เฮาบ่มีเนาะ
เฮาก็เลยดัดแปลงใส่ต้นหอมผักชี
เฮาก็ดัดแปลง แต่ต้นหอมผักชีเพิ่นก็ใส่อยู่แล้วพร้อม
อ๋อ เพิ่นก็ใส่อยู่แล้วพร้อม
เพิ่นก็ใส่อยู่แล้ว
โอ้ หิวข้าว หอมหอม แซ่บแซ่บ
บอกว่านี่กินก็ว่าแซ่บแล้วอ้าย
เอาชิมตะกี้นี่เด้ โลหิวข้าวบ่ไอ้สัง อ๋อ นี่แบบแห้ง
แบบแห้ง คลุกคลิก
อ๋อ ถ้าเป็นบางเจ้า โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ เสียดาย ติดมือ อ๋อ ถ้าเป็นบางเจ้าเขา อย่างสาวอีสานว่าบ่ใส่น้ำมัน บางคนบ่ใส่น้ำมันบ่
ส่วนหลายเพิ่นผัดเนื้อหมูกับน้ำมันบ่ สุกี้แห้งนะ
อ๋อ แต่สาวอีสานนี่บ่ใส่
บ่ใส่ เพราะว่าเฮาสุขภาพเฮาบ่ค่อยดี
อ๋อ อ้วนทั้งสองอะเนาะ เอ้ย บ่าวเหนือว่าบ่อ้วนนะ สาวอีสานก็อ้วนเลยครับ นี่ หุ่นกำลังพอดี
อ้วนจังได้ โทรไปไลฟ์ไปบ้านมื้อนั้นยายหัวอยู่สมัคร
หุ่นกำลังพอดีเลยนะครับ
มาเกาหลีน้ำหนักขึ้น 25 โล อ้วนบ่
อ๋อ นี่เนาะ สุกี้แห้ง
สุกี้แห้ง
สูตรสาวอีสาน
แล้วแต่สูตรแต่ละสูตร บางคนมันก็บ่เหมือนกัน แต่ของเฮา เฮามักจังซี่เนาะ
ก็นี่สูตรของสาวอีสานเลยแม่นบ่
สูตรของเฮาเองเลย
โอ้โห น่ากินขนาดเลย
วุ้นเส้นเฮาก็บ่ต้องผัดโดนนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาแช่มาแล้ววุ้นเส้นนะ เอาที่มัน
เอาออกเลย
เฮาคิดว่ามันสุกละ อ้ายบ่ซิมอีกเด้อ
บ่แล้ว อร่อยแล้ว
อ้ายใส่ถ้วยใหญ่สิ
บ่าวเหนือขอให้มีเนื้อ มีนี่จักหน่อยหนึ่ง ใส่จานนั้นได้เหรอ
ใส่จานก็ได้อยู่ดิ
มาใส่จานเอา
เพราะว่ามันแห้ง บ่เป็นน้ำ บ่เป็นหยัง แม่นบ่ล่ะ
เอาใส่ถ้วยใหญ่ ใส่ถ้วยใหญ่กว่าพี่มันแซวอีกนะ แต่ถ้าใส่ถ้วยใหญ่ตอนไหนนี่ โอ้ กินอร่อยดีนะเนาะ
พี่เพิ่นก็กินแล้วล่ะ อ้ายบ่ซิมแล้วแม่นบ่
บ่ อร่อยแล้ว แค่นี้บ่
แค่นี้เลย เอาแบบง่ายๆ
โอ้ ง่ายๆ เลยเนาะ ง่ายๆ แต่ต้องมีวัตถุดิบ คือไอ้ก็ซอสนี่เนาะ
น้ำจิ้ม
เออ น้ำจิ้ม แล้วก็ขาดอันแรกอันดับหนึ่งคือวุ้นเส้น
แต่ที่จริงถ้าไอ้หยังก็ ถ้าบ่มีวุ้นเส้นก็ใส่เส้นมาม่าเส้นหยังก็ได้ ยังหวานอ่ะ อ๋อ สุกี้มาม่าก็มีขายดีล่ะ
ติ
โอ้
พี่ๆ เคยแซวอยู่ เปิ้นแซว เปิ้นเขียนมาคอมเมนต์เนาะ
นี่ รสอิหยังก็
พริกไทย
พริกไทยจักหน่อย น้ำจิ้มราดจักหน่อยเลยจ้ะ มันค่อยคือสุกี้แท้ๆ
ตามร้านเขา เปิ้นราดตรงนี้บ่
เออ เพิ่นสิมีถ้วยให้เฮาอีกหน่อยนึง
เม็ดงาเด้
เม็ดงา อยู่เกาหลีงาเฮาถูก
อ๋อ ถ้าประเทศไทยมีก็บ่ต้องใส่
เออ ประเทศไทยเฮามีก็บ่ต้องใส่ บ่เป็นหยัง เอาที่เฮามี
เนี่ยบ่
นี่เลย
พี่ๆ เปิ้นแซวอยู่ว่า โอ้ สาวอีสานไปถึง ไปอยู่บ้านไปเปิดร้านอาหาร ก็ไปเปิด บ่ต้องเปิดเลยเนาะ ถ้าพี่ๆ
ถ้าพวกพี่ไปเที่ยวหา เฮ็ดให้กินได้
ทำให้กินเลยครับ ทำให้กินแบบฟรีๆ เลยก็ได้เนาะ นี่แหละครับ สุกี้แห้ง สูตรของสาวอีสาน <laughs> สุกี้แห้งสูตรสาวอีสานครับ ไร้น้ำมันพืช วิธีทำก็ตามคลิปเลยเนาะ วัตถุดิบก็เอาที่มีครับ เอาที่มี บ่ต้องเลียนแบบของสาวอีสานนะครับ ก็ฝากคลิปนี้เลยเนาะ นี่ครับ สุกี้แห้งสูตรสาวอีสาน ไร้น้ำมันพืช บ่ใส่น้ำมันพืชครับ ครับผม บ่าวเหนือสาวอีสานฝากช่วยกดซับสไครบ์เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ครับผม ฝากพี่ๆ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ช่วยกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ